สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Delta Force นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้เป็นเกมมือถือ FPS ที่มาพร้อมกราฟิกคุณภาพสูงเลยนั่นเองนะครับมีหลายโหมดการเล่นให้เล่นด้วยกันนะครับมีทั้ง mobile แล้วก็ พี ซี เลยนะครับนะตอนนี้ตัวเกมยังไม่ได้เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการนะเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศในเกมกันเลยว่าภาพกราฟิกจะโดดเด่นสักแค่ไหน โอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับอันนี้จะเป็นบรรยากาศกราฟิกภายในเกมนี้เลยนะครับอันนี้จะเป็น footage ทางจีนนั่นเองท่านผู้ชมครับอันนี้เราจะมาดูบรรยากาศในเกมนี้นะรูปแบบการเล่นของเกมนี้จริงๆนะครับมันจะเหมือนพวก Escape from Tarkov หรือว่า Arena Breakout เลยนั่นเองท่านผู้ชมครับในช่วงแรกก็จะเป็นการฝึกสอนนะครับผมในการต่อสู้กับบอทหรืออะไรแบบนี้นะแต่ทางด้านกราฟิกของเกมนี้บอกเลยว่าทำได้ค่อนข้างดูดีมากนะครับแล้วก็นอกเหนือจากในส่วนของตัวโหมดที่เหมือน Arena Breakout แล้วนะครับก็จะมีในส่วนของตัวโหมดอื่นๆนะครับที่เหมือน Battlefield อะไรแบบนี้ด้วยนั่นเองท่านผู้ชมครับเห็นว่าพวกระบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเก็บของนะครับผมการสลับอาวุธพวกชุดต่างๆนี่ก็คือ Arena Breakout ดีๆนี่เลยนั่นเองท่านผู้ชมครับแต่ว่าที่ต่างก็คือตัวระบบกราฟิกภายในเกมนะครับนะผมว่าเขาทำได้ค่อนข้างโอเคนะภาพสวยกว่า Arena Breakout ในความคิดส่วนตัวนะเดี๋ยวลองมาดูกันต่อนะครับนี่ครับจัดไปหนึ่งกระบวนท่าครับผมโอ้โหไม่โดนอะไรกันวะเนี่ยจัดไปอีกหนึ่งกระบวนท่าครับผมโดนไหมเนี่ยโดนไหมเนี่ยโดนไปเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เขาก็จะแนะนำนะครับเกี่ยวกับการเก็บของต่างๆนะครับให้เราเข้ามาในบ้านนะครับเพื่อทำการเก็บรวบรวมทรัพยากรนะนะหาก่อนนะครับนี่ก็มีทรัพยากรอยู่ตรงนี้นะครับผม
下一个
สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัย เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center
เขียวแบบเนี้ยเขียวเขียวรอเขียวมันก็ไม่ได้ยากนะครับแค่กดให้ perfect นะอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบนะตัดฉากจบไปเลยนะครับผมเดี๋ยวลองไปลุยกันสักรอบหนึ่งนะ
ส่วนตอนนี้นะครับก็จะเป็นเหตุการณ์การเล่นจริงๆนะครับผมก็จะมาในส่วนของตัวเฮลิคอปเตอร์นั่นเองนะครับนะแล้วเราจะลงไปต่อสู้กับผู้เล่นอื่นนะครับนะภาพสวยมากเลยนะดูดิโว้เวอร์วังมากนะครับนะ
现在是成功创始的高级物资。
เดี๋ยวลองวิ่งกันไปนะครับดูดิ กราฟิกคือแบบแจ่มมากๆเลยนะก็รูปแบบการเล่นในโหมดนี้ครับมันจะเหมือน Arena Breakout นะครับก็คือทำการต่อสู้นะครับทำการรวบรวมทรัพยากรนะครับแล้วก็ ค้นหาทรัพยากรที่ดีที่สุดนะครับที่เราจะเก็บไปนะแล้วก็ทำการต่อสู้กับผู้เล่นอื่นหรืออะไรแบบนี้นั่นเองคุณผู้ชมครับนี่ก็ทำการปลดล็อกนะถ้าเข้าไปข้างในได้ก็เข้าไปเข้าไม่ได้ก็ช่างมันก่อนนะนี่ครับดูดิ โอ้ยเพื่อนมาตรงนี้นะครับตกใจหมดเลยนะ จัดไปวัยรุ่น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  จัดไปวัยรุ่นอันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเจอบอทนะครับมากกว่าผู้เล่นในช่วงแรกนะครับหลังจากที่เราเล่นไปเลเวลสูงๆนะน่าจะเหมือน Arena Breakout นะครับที่แบบเจอผู้เล่นอื่นด้วยนั่นเองท่านผู้ชมครับ นี่อ่ะทำการเก็บนะคือเปิดกระเป๋ามาทีไรผมคิดว่า Arena Breakout ตลอดเลย
<laughs> มันแบบคลับคล้ายคลับคลากันมากเลยนะ แบบแรงบันดาลใจแบบจัดเต็มหลายๆเกมหรืออะไรแบบนี้นะ นี่ครับ จัดไปครับ จัดไป แต่สิ่งหนึ่งที่ชอบของเกมนี้ก็คือตัวกราฟิกของเขาอะครับ เขาทำได้ค่อนข้างดีอย่างที่ผมย้ำตั้งแต่ต้นคลิปที่แบบเราได้เห็นบรรยากาศตัวเกมแล้วนะ หลายๆอย่างทำได้แบบ smooth ลื่นไหลเนาะ เก็บของอะไรแบบนี้เหมือนๆกัน ไม่ได้ยากนะครับ นี่ก็ทำการเก็บนะ ปลดล็อกตู้เซฟนะครับผม นี่ก็หาของนะครับผม แล้วก็รวบรวมของนะครับ แบบนี้เลยนะ แบบง่ายๆ เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกโหมดหนึ่งนะครับ ที่เป็นโหมดคล้ายๆ Battlefield อะครับ ก็คือจะเป็นต่อสู้แบบยึดจุดหรืออะไรแบบนี้นะ เดี๋ยวจะเห็นบรรยากาศตัวนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวรอจบอันนี้สักแป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชมครับ กำลังรวบรวมทรัพยากรต่างๆ เพื่อที่จะทำการย้ายโหมดไม่ใช่ละ เพื่อที่จะทำการหนีออกจากตัวแมปนั่นเองท่านผู้ชมครับ นี่ถ้ามีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับตัวเกมนี้ในโหมดนี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอบอกด้วยนะครับผมว่าเฮ้ยรูปแบบเกมมันออกมาแบบนี้โอเคกันไหมนะครับ เพราะว่าตอนแรกคิดว่าจะออกมาแบบ Battlefield หรือว่า Rainbow Six อะไรแบบนี้ด้วยนะครับนะแต่มันออกมาในรูปแบบเหมือน อ่า Escape from Tarkov อันนี้ก็หนีออกมาได้แล้วนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวรายละเอียดตัวเกมบอกนะ นี่ครับ หนีออกไปปุ๊บอย่างเท่เลยนะ อ่า เรียบร้อยครับ เราก็หนีออกไป โดดลงไปในน้ำนะครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ สำหรับตัวนี้นะ แต่ทีนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกโหมดหนึ่งก็คือในส่วนของตัวโหมดที่คล้ายๆ Battlefield อะครับ ที่เราต้องต่อสู้กับผู้เล่นอื่นนะ นี่ครับ มาแล้ว จะเป็นโหมดแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นโหมดที่ต่อสู้กับผู้เล่นอื่น แล้วก็ทำการยึดจุดต่างๆด้วยนั่นเองท่านผู้ชมครับ น่าสนใจนะ อันนี้ก็จะเป็น multiplayer นะ คือภาพกราฟิกเกมนี้คือทำมาดีมากๆเลยนะ ไม่รู้ว่าตอนเปิดให้บริการจริงๆ ภาพมันจะแจ่มขนาดนี้หรือเปล่านะ ตัวเกมมันจะมีทั้ง พี ซี แล้วก็ mobile เลยนั่นเองท่านผู้ชมครับ จัดไปวัยรุ่น จัดไปวัยรุ่น คือภาพแจ่มจริงๆเลยนะ นี่ครับ โอ้โห สุดจัดครับ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god โหมดนี้ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะ มีเท่าไหร่ใส่ไปให้หมดนะครับผม ก็จะเป็นการยึดจงยึดจุดกันนั่นเองนะครับนะ มีเท่าไหร่ก็ใส่ไปให้หมด โอ้ my god โอ้ my god เดี๋ยวจะมีในส่วนของตัวระบบการแต่งปืนอะไรพวกนี้ให้ดูนิดนึงนะครับ ว่ามันสามารถแต่งอาวุธแต่งปืนหรืออะไรแบบนี้ได้ด้วยนะครับนะ ในส่วนของตัวนี้นะครับ โอ้โห โดนกันเข้าไปครับ โดนเข้าไป โดนเข้าไป ใครชอบภาพกราฟิกแบบนี้ผมว่าเป็นอีกเกมนึงที่แบบน่าสนใจมากๆเลยนะ ในส่วนของตัว Delta Force นะ จะได้นะครับ ตัวเกมมันเปิดให้ test แค่ตัวระบบปิดในประเทศจีนเท่านั้นเองท่านผู้ชมครับ เสียงผมก็ยังแปลกๆอยู่นะ ยังเจ็บฟันอยู่นะครับ ยังไม่ครบอาทิตย์เลย <laughs> โคตรเซ็งเลยนะว่าไปทำฟันมาทีหนึ่งนี่ ทิ้งไว้นานเกินไปนะ ประมาณสัก เจ็ดแปด ปี <laughs> ยังดียังไม่ปวดนะครับนะ เราก็จัดการให้เรียบร้อยนะครับนะ นี่ครับ โอ้โห มันจะมีหลายโหมดนะ บางโหมดก็จะเป็นยึดจุด A B C D E อะไรแบบนี้นะครับ บางจุดก็ยึดแค่ หนึ่ง สอง หรืออะไรแบบนี้ด้วยนะครับผมนะ ก็จัดไปนะ ถือว่าเป็นเกมหนึ่งนะครับ ที่เขาพยายามรวบรวมในส่วนของตัวโหมดเด่นๆหลายๆค่ายนะครับ แล้วก็เอามาไว้ในค่ายของเขานั่นเองคุณผู้ชมครับ เหมือนไปแบบอชอบ Call of Duty ชอบในส่วนของอ่า Escape from Tarkov Arena Breakout นะครับ Battlefield เอามารวมไว้ในเกมเดียวนะครับ เพื่อเปิดการเล่นหลายๆโหมดหรืออะไรแบบนี้ด้วยนะ ถือว่าน่าสนใจนะครับ เราเล่นเกมเดียวแล้วก็มีหลายโหมดให้เราเล่นนะครับผม อันนี้ก็ปีนป่ายได้นะ คือภาพนี่แบบสุดจัดเลยท่านผู้ชม สุดจัดเลย สุดจริงๆ โอเค เอาดิ สุดจริงๆ ชึบ เอ้ย โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god สุดจัดเลยนะ คือภาพนี่แบบสุดๆเลยนะครับ แอบอย่างเดียวนะ ดูดิ เห็นกันแบบเป็นทุ่งเลยนะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูตัวระบบการปรับแต่งอาวุธนิดนึงนะครับนะ ในส่วนของตัวอาวงอาวุธนะ นี่ครับ ไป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  ไปนะ ก็มีระบบในส่วนของการปรับแต่งอาวุธใส่พวกอุปกรณ์สวมใส่อะไรแบบนี้นะครับ เกมนี้ย้ำกันอีกรอบนึงนะครับ ตัวเกมมีทั้ง พี ซี แล้วก็มือถือนะครับ ผมภาพส่วนใหญ่ที่จะเห็นในคลิปนี้น่าจะเป็นบรรยากาศจากตัว พี ซี เป็นหลักนะครับผม เพราะว่าภาพใน mobile มันไม่ได้ชัดอะไรขนาดนั้นนั่นเองผู้ชมครับ ท่านผู้ชมจะเห็นบรรยากาศกราฟิกหลายๆอย่างภายในเกมที่แบบว้าวมากๆเลยนะ ไม่รู้ว่าตัวเกมเปิดให้บริการจริงๆนะครับผมจะ pay to win หรือเปล่า หรือว่ามันจะอะไรนะครับ อาจจะออกมาเหมือน Arena Breakout ในมือถือก็ได้นะครับ แต่ที่หลายคนระวังอย่างเดียวเลยก็คือในส่วนของตัวยอดมนุษย์นะครับ ที่เป็นเกมแบบนี้นะครับ ยอดมนุษย์แม่งชอบเข้ามาเล่นกันนะครับ เราก็เป็นแบบผู้เล่นที่ต้องต่อสู้กับเรายอดมนุษย์หรืออะไรแบบนี้ด้วยนะ เนี่ยครับติดได้แบบเยอะเลยนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะก็วันนี้ก็น่าจะฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ใครชอบเกมแบบนี้ก็รอติดตามกันได้นะครับ น่าจะเปิดให้บริการปลายปีนี้ในเวอร์ชัน test นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น test แค่ระบบปิดสำหรับประเทศจีน วันนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ